เผ็ดจริงแบบน้ำจิ้มพี่เรียมแบบเผ็ดมากอะแบบ
อืม
เนี่ยเนาะกินแซ่บอะ ถ้าไม่เผ็ดก็แบบไม่แซ่บ
เออใช่
จริง
ต้องแบบเออ
ปวบมากจึ้งดูดิ สดมาก
สุดยอดอ่ะเออ
อืม
วันนี้เรามาแบบ
โอเคนะ
ยังไงอะ เนี่ยเขาก็แบบแซ่บจริงไงเออน้องแบบแซ่บจริงทุกคน
เลิศนะ สาวเรียมเขาแซ่บนะตำน้ำจิ้มเขาแซ่บมากดูปากดิ ทีแรกแบบปากไม่แดงขนาดนี้นะ
เจอแล้ว สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรียมกับน้องก็จะมากินแซลมอน
แซลมอน
ดอกกุหลาบจ้ะทุกคน วันนี้ก็แบบนี่มาในรูปแบบอะไรเอ่ย ดอกกุหลาบจ้ะ
แซ่บ
ใช่ผักแก้วแล้วก็วันนี้มีหลายอย่างเนาะ radish แล้วก็อันนี้ baby cos แครอท แล้วก็มีสาหร่าย วันน้ำจิ้มวันนี้น้องบอกว่าอยากกินฝีมือเรียมเนาะ มีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำปลาร้าจ้ะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรวะซ้ายเนี่ย โชยุ
ใช่ป่ะ
<laughs> วาซาบิก็มีนะทุกคน มาจ้ะ มาแซ่บๆกับเรียมกับทรายกันเลยจ้า ไปกิน
มือเลยนะหรือตะเกียบเลยมือเลยนะ
มือเลยซ้ายมื อเลยเออ ตามสะดวก
นี่นะคะสดๆอ่ะน้ำจิ้มพี่เรียมนะ
สด อันนี้ซีฟู้ดแต่ว่าอันนี้ของพี่เผ็ดเด้อระวัง อันนี้ก็เผ็ด
ถ้วย
แต่เผ็ดคนละแบบ
อันนี้ใส่นี้ใช่ไหมพี่
เออ เราลองกินไป เออ
อือหือ
แบบไม่ต้องเกรงใจกันเลย
แซ่บปากอ่ะ
พี่น้องกัน เออ
อืม
วันนี้ทรายเป็นเจ้ามือนะคะทุกคนแบบ
อร่อย
ลองนี้ดีกว่าวะ
หอมมะนาวมากอ่ะพี่เรียมใช่อร่อย
ใช่ไหม อุ้ยหอม
อันนี้พี่ทำอันนี้ทำเองไหม อันนี้ทำเอง
<laughs> ทำเองทุกอย่างแหมมันไม่เข้าปากเลย
อันนี้นะดูอันนี้นะ
จะเผ็ดด้วย
อื
หอมมาก
ม
เป็นไง
อันนี้จะแบบ เปรี้ยว
อันนี้มันเป็นซีฟู้ดไง
อันนี้ชอบอันนี้แบบเผ็ดแบบแซ่บอ่ะ
ใช่ไหมอันนี้น้ำปลาร้าเออ
เผ็ดมาก แบบหนาวๆนี่คือแบบ ปากลอกๆนี้แสบปากอ่ะ แซ่บ
น้องก็ มาลองกินก่อนทุกคนว่า เออชอบสายแซ่บไหม เร็วๆนี้ก็น้องก็จะเปิดช่องนะทุกคน เดี๋ยวก็ไปฝากติดตามด้วยเนาะ เดี๋ยวขอเป็นห่อดีกว่าพี่อ่ะ
ดูนะ
แซลมอนมันมาก เฮ้ยเขาลืมช้อนมา ไม่เป็นไร
เผ็ด มันแต่แซ่บ
หลายห่ออย่างเงี้ยก็น่ากินอยู่เด้อ
ผักก่อน
มันว่ะ อืม อร่อยจริงวะ
หืม
อืม
ชอบน้ำจิ้มพี่เรียมอ่ะแบบแซ่บอ่ะจริง
เอออร่อยจริงว่ะ
ไม่อยากกินแบบโชยุเลยอ่ะเพราะว่าแบบกินบ่อยไง
อืมพี่จะไม่กินเลยเพราะไม่ค่อยชอบ
ใช่ เหมือนแบบ มันไม่เผ็ดไงมันไม่แซ่บไงเดิมๆอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวหลังไปตำส้มกินที่บ้านดีกว่า อืม
ห่อสาหร่ายอ่ะพี่
ตำกุ้งสดเขาก็ตำอร่อยด้วยพี่อะตำอร่อย
พี่อะ แซ่บ
ขายจ้า
ๆเนี่ยเนาะห่อสาหร่าย
อืม จิ้มไปแล้วก็กินมันหอม
จิ้มเลยบ้างนะ
พี่มาช้อนมาเฮ้ยข้างล่างมีอันนี้ใช่ป่ะอืม
ขอส่งน้ำจิ้มเลยได้ไหมรวม
ได้
นี่นะ
อืม
ทุกคนห่อเลย
แซ่บจ้ะทุกคน เออคำโตๆไปเลยจ้า
คำเดียว
เข้าอ่ะ
หืม
เข้าดิ เอาสองอย่างมา
ดีกว่าแบบโชยุกับแบบวาซาบิอะ
ใช่ไหม
เดิมๆน่ามันน่าเบื่อใช่
มันต้องแบบว่าแซ่บๆอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
อืม อารมณ์เหมือนแบบหัวไชเท้าน่ะ
สดมากผักอะ
อืมแม่พี่ไปนู่นมา เขา เบบี้แครอท
ชอบอะ จริง ดูดิ
ฉ่ำมากอ่ะ
ทำ แล้วก็ห่อสาหร่ายนะ
ไม่กินอันนี้เหรอ
อืม
ยังไม่กินนะทุกคน
เอาเขาเหรอ
ไม่ไหว มันยังไงอะ พี่ไม่เคยกินหรอกมันขึ้นจมูก
อืมอยากกิน
เขาหั่นชิ้นใหญ่ดีกว่า
หนา
จิ้มแบบ เป็ดๆไปเลยจ้า
ๆแบบหยุดกินไม่ได้อะมันแซ่บอะมันเผ็ดแล้วมันต้องกินต่อ
อืม
อืมจิ้มกับผักไปเลยจ้า
อร่อยจริง
กินเนาะวาซาบิอ๋อจะขึ้นจมูกวะพี่
ไม่ต้องกินก็ได้
<laughs> ดอนเนาะอ่ะลองเอานิดนึง
อืม
เยอะไปเปล่า
กินไม่ได้เลยพี่ไม่เอา
อ่ะนิดนึง
อืม
ขึ้นจมูกปะเนี่ย ไปหาแล้ว
เชื่อไหมว่าแบบ
อ่ะลองว่าอันไหนจะแซ่บกว่ากันน้ำจิ้มพี่เลียมกับแบบเดิมๆดูสิ
เออ เออ อุ้ยทำไมวันนี้เหมือนตอนน้อยดีวะของพี่ทำไมตอนใหญ่จังวะ อืม เออยั่วมาจ้าอืม นี่ชอบอันนี้มันแซ่บ
ไม่เสียหลัก มันผักเริ่มแข็งแล้วต้นๆอ่ะ
อืม เดี๋ยวมันฟันหัก ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ
อร่อย
มากินบ่อยๆนะจะได้มีเพื่อนกิน
เผ็ดอร่อยแซ่บดูดิ
<laughs> ทุกคนคือแบบ กินคนเดียวก็เหงาอยู่เด้อ
น่าดูดิอุ้ย
เป็นไงสีสันแบบได้มากจ้ะ
จริง อ่ะลองกินแล้วแบบเดิมก็คือแบบน้ำจิ้มพี่เลียมคืออร่อยอะแซ่บไง มันเผ็ดแบบหยุดกินไม่ได้อะ
ต้องลองวันหลังต้องลองตามเด้อจะบอกให้พี่จะบอก ไม่ได้คุยหรอกฝีมืออะสุดยอด
เผ็ดมาก
ฝีมือพี่อร่อย
แต่หอมนะน้ำจิ้มแบบหอมมะนาวอ่ะ
ห่อไปเลยจ้ะ
เพราะพี่เลียมใช้มะนาวแท้ใช่ไหมเป็นลูกหอม มะนาวสด
มะนาวสดไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยหอม
เอาเป็นลูกเลยนะพี่
มะนาวขวดแล้วนะ แรดิช
ไม่รู้จักอะมันเป็นฝรั่งเหรอ
อืม อารมณ์เหมือนกินอันเนี้ย
อืม
เหมือนกัน อืม
อืมเผ็ดมาก
หักไปแล้วมั้ง
ฟัน
ฟันอะ
จ้ะ
รู้สึกว่าแครอทหวานมากเลยเดี๋ยว
สด ดูดิ
อืม
ถ้าคนชอบแบบอย่างเงี้ยเนาะ
แต่ดีเด้อแบบว่า
สองไปเลยอะ
เรากินเผ็ดได้ดีไงแบบ ถ้าเราแบบทำอาหารที่แบบมีสีสันใช่ปะมันก็จะน่าดู
อืม
อืม
อืม เผ็ด อืม แฟนไม่อยากกินน้ำรู้ป่ะทำไมจะกินต่อไม่ได้เพราะแบบมันจะเผ็ดไงยิ่งกินน้ำมันจะยิ่งเผ็ด
อืมอืม นี่เลยจ้ะ ฉ่ำ
ขอหลายไม่เป็นไร
แอมจ้ะเออ
อืม
วันนี้มีคนคุยก็แบบ
นัวมาก
คุยกันกระนุ้งกระนิ้งนะคะทุกคน
ตอนนี้แบบเริ่มโหยหาน้ำอดทนอดทน ถ้าเกิดกินน้ำแล้วแบบมันจะเผ็ดกว่าเดิมอ่ะ
เหรอ
ตายน้ำแบบ
แต่พี่นายกินน้ำคืออิ่ม ก็อิ่มแหละ
กินน้ำแล้วแบบมันจะเผ็ดกว่าเดิม เผ็ดจริงแบบน้ำจิ้มพี่เรียมแบบเผ็ดมากอ่ะแบบ
อืม
เนี่ยเนาะกินแซ่บอ่ะ ถ้าไม่เผ็ดก็แบบไม่แซ่บ
เออใช่
จริง
ต้องแบบเออ
ดี ปวบมากจึ้งดูดิ สดมาก
สุดยอดอ่ะเออ
อืม
วันนี้เรามาแบบ
โอเคนะ
ยังไงอะ เนี่ยเขาก็แบบแซ่บจริงไงเออน้องแบบแซ่บจริงทุกคน
เลิศนะ สาวเรียมเขาแซ่บนะตำน้ำจิ้มเขาแซ่บมากดูปากดิ ทีแรกแบบปากไม่แดงขนาดนี้นะ
เจอแล้ว
อืม
เข้ามาสองคนก็เนี่ย
ใส่ฝอเลย
พูดไม่หยุดไงเราสองคนอ่ะเออมีเพื่อนคุยนะ
อืม
อืม อืม
ตอนนี้แบบเหมือนหูร้อนอะเผ็ดแบบออกหูอะจริงๆทุกคนแบบจะแบบมันแซ่บไง
แต่จริงๆแล้วกินแซลมอนมันต้องแบบยังไง
ขอสลาย
ต้องให้เผ็ดเนาะเพราะว่าพี่ว่าแซลมอนค่อนข้างแบบคาวเนาะ
อืม คนญี่ปุ่นเขากินอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ มันไม่ใช่คาว เขาเรียกว่าอะไรมันเออ
อืม
แซลมอนอะมันไม่คาวอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
มันอะ
ดูปากเลย
มันเนี่ยเฮ้ยวาซาบิไม่เอาอะ
ติดมานิดนึงวาซาบิ แต่ว่าน้ำจิ้มพี่เลียมขายดีมาก
เราก็กินกันจะหมดเหมือนกันนี่แหละเราสองคนอะนี่ค่ะทุกคน
อันนะ ปากเบอร์
อืม
อืม ส่งไปเลยค่ะ
อืม
ส่งไปเลยค่ะ อืม พี่เลียมบอกทีแรกปากไม่แดงปากเริ่มแดงแล้ว
เออเนี่ยเขาเริ่มแสบขอบปาก
อืม
อืม อืม อิ่มอะ อิ่มไหม
ฮึ
อิ่มไหม
อืม
<laughs> อิ่มจริงอิ่มแล้วอะกินน้ำเถอะ
เผ็ด
หรือว่ายังไม่อิ่ม
อืมก่อนละก่อนอืมอืมนะก่อน เผ็ดจริงว่ะ อืมก็ลองหู
อืม
อืม
อืม เฮ้ยเผ็ดแถวเนี้ย อิ่มมากเลยทุกคน อิ่มแบบจุกๆเลย ดอกกุหลาบ2กอง คือเขาทำมาสวยมากเลย เป็นรูปดอกกุหลาบเนาะ
อืม ดอกกุหลาบกลายเป็นแบบ <laughs> เกลี้ยงไปละ
อิ่มจ้ะทุกคน เรียมกับน้องก็อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย